บันทึกธรรมครูบาน้อย ญาณวิไชย ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นธรรมทาน บันทึกเมื่อปฏิบัติธรรม ณ ถ้ำเชตวันนครน่าน เข้าพรรษาพุทธศักราช 2563 นิพพานะปัจจโยโหตุ โนนิจจัง ทุวังทุวังยาจามะ นิพพานังปรมังสุขขัง บันทึกธรรมหน้าที่ 14 เรื่อง นิพพานธรรม พระนิพพานนั้นเป็นเป้าหมายและหลักสูงสุดในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อริยสัจ คือความจริงที่มีอยู่ในโลกนี้ คือทุกข์ สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ วิธีดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขัง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ อนัตตาคือทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจของเราได้ ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วแตกดับไปในที่สุด เมื่อพระพุทธองค์ทรงค้นพบสัจธรรมแล้ว ก็ทรงมีพระมหากรุณาให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายได้รับรู้ตาม เพื่อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ในวัฏสงสาร อันหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ให้เข้าสู่พระนิพพาน คือความดับสนิทแห่งทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นคำสอนด้วยสติปัญญาเหตุผล ไม่ได้สอนให้งมงาย และไม่ได้สอนสิ่งที่เกินวิสัยที่ผู้ฟังจะคิดตามไม่ได้ เรื่องใดที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการดับทุกข์ พระพุทธองค์ไม่ทรงตรัสสอน ทรงสอนให้ลดละเลิกปล่อยวาง ความโลภความโกรธความหลง มานะทิฏฐิ กิเลสกามทั้งหลายให้บรรเทาเบาบางจนหมดไปจากจิตใจ เมื่อกามกิเลสเหล่านี้บรรเทาเบาบางจากใจเราไปมากเท่าไหร่ ความสุขสงบก็เกิดขึ้นในใจของเรามากเท่านั้น ดังนั้นขอให้ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้ตั้งตนไว้ดี มีศรัทธา มีสติ มีปัญญา มีความเพียร เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต จงมีสติเฝ้าดูและพิจารณากายใจให้เห็นสัจธรรม กำจัดซึ่งอวิชชา คือความไม่รู้แจ้ง ซึ่งความจริง กำจัดซึ่งตัณหาคือความอยากได้อยากมีได้แล้วก็อยากได้อีกมีแล้วก็อยากมีอีกไม่รู้จักพอกำจัดซึ่งอุปทานคือการยึดมั่นถือมั่นต่างๆอย่าให้มีความยินดียินร้ายความกำหนัดความหลงมัวเมาในกามกิเลสทั้งหลายพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นเป็นสัจธรรมคือมองให้เห็นตามสภาพของความเป็นจริงเป็นการมองด้วยปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมบ่งบอกถึงสัจธรรมทั้งนั้น ทุกรูปทุกนามในโลกนี้ล้วนแต่เป็นพยานแห่งการประกาศสัจธรรมใบไม้ร่วงก็เป็นสัจธรรมอยู่ในตัวผู้ที่ไม่รู้ถึงสัจธรรมนั้นก็เพราะไม่มีปัญญาความรู้จึงเข้าไปไม่ถึงและไม่เห็นสัจธรรมอันมีอยู่ในสิ่งนั้นๆสัจธรรมคือกฎตายตัวของธรรมชาติถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วเราจะรู้แจ้งถึงสัจธรรมความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราก็สอนจากธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกย่อมแสดงสัจธรรมความจริงให้เรารู้ธรรมชาติทุกสิ่งทั้งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณมีชีวิตและไม่มีชีวิตล้วนเป็นส่วนหนึ่งของโลกแม้แต่ตัวเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งและเป็นตัวของธรรมชาติทุกรูปทุกนามต่างก็เป็นพยานแห่งสัจธรรมอยู่ทุกขณะ ต่างก็ประกาศกฎแห่งไตรลักษณ์คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงไม่ตั้งอยู่ได้ตลอดไปไม่มีอะไรแน่นอนทุกสิ่งล้วนมีทุกข์อยู่ในตัวทุกสิ่งไม่สามารถบังคับกำหนดได้ย่อมเลื่อนไหลเสื่อมสิ้นดับสลายเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ทุกสิ่งเป็นของว่างเปล่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติประกาศอยู่ทุกเวลา แต่ที่เราไม่เห็นในธรรมชาติก็เพราะเราถูกตัวอวิชชาบังไว้ตั้งแต่วันที่เราเกิดมาในโลกนี้อาศัยโลกใบนี้อยู่จนถึงจากโลกนี้ไปสัจธรรมเกิดขึ้นและสอนเราอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก สัจธรรมปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราทุกขณะ แต่เราไม่เห็นเพราะเราขาดปัญญาไม่มีดวงตาแห่งธรรมเราจึงไม่เข้าใจถึงเหตุผลของสิ่งนั้นๆดังนั้นแล้วจงมองเห็นทุกสิ่งฟังเสียงทุกสิ่งให้เป็นธรรมสอนตัวเราทั้งสิ่งในตัวเราเองและสิ่งนอกตัวเรา ไม่ว่าเกิดขึ้นกับเราหรือเกิดขึ้นกับคนอื่น ทุกสิ่งนั้นล้วนแต่เป็นสัจธรรมที่ประกาศความจริงทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดไม่ใช่สัจธรรม ขอให้ท่านผู้แสวงหาสัจธรรมทั้งหลาย ได้ปฏิบัติศึกษาธรรมให้รู้แจ้งในความเป็นจริงแห่งสัจจะ ธรรมะที่เกิดขึ้นทุกขณะจิตธรรมะพระนิพพานที่แท้จริงนั้นอยู่ในกายในใจเรานี่เอง ฝึกจิตให้เป็นอุเบกขาธรรมอันบริสุทธิ์และเข้าให้ถึงสภาวะแห่งจิตเดิมแท้คือความว่างสงบสะอาดบริสุทธิ์อันเป็นจิตแห่งพระนิพพานเกิดมาในโลกอาศัยอยู่ในโลกแต่ไม่ยึดติดกับโลกอยู่กับสิ่งสมมุติรู้จักใช้สมมุติไม่ยึดติดกับสมมุติไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกธรรมไม่ยึดติดกับสิ่งใดในโลกทำใจให้เป็นกลางปล่อยวางทั้งทุกข์และสุข จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เจริญตามรอยพระอรหันต์ผู้รู้แจ้งโลกมุ่งแสวงหาพระนิพพานดังนี้แล้ว ท่านผู้ปฏิบัติธรรมจงมองโลกอย่างมีธรรมคือมองด้วยตาในตาแห่งธรรม ถ้ามองอย่างโลกมองแต่ตานอกมีอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นตัวปิดบังสัจธรรมนั้นแล้วเราก็จะเกิดความยินดียินร้ายต่อสิ่งนั้นๆทำให้เป็นทุกข์ไม่รู้ไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้ามองด้วยตาในคือธรรมจักษุ สิ่งใดเกิดขึ้นก็มองเห็นเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเมื่อเข้าใจเหตุผลแห่งธรรมชาติก็ย่อมเข้าถึงสัจธรรมเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสิ่งทั้งปวง โลกธรรมทั้งหลายเป็นต้น ว่าสุขทุกข์นินทาสรรเสริญได้เสียก็มองเห็นเป็น ธรรมดานั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นในขณะนี้และจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เกิดขึ้นกับทุกคนทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกๆสรรพสิ่ง เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นวัฏฏะวนเวียนอยู่เช่นนี้ไม่รู้จักจบสิ้น อยู่ที่ว่าผู้ใดจะเห็นสัจธรรมและเหตุผลในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแล้วน้อมนำมาพิจารณาจิตให้เป็นวิปัสสนากรรมฐานเกิดเป็นปัญญาญาณอันเห็นแจ้งในกฎแห่งไตรลักษณ์คืออนิจจังไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะแล้วดับสลายไปในที่สุด ทุกขังคือทุกสิ่งที่ทุกอยู่ในตัวทุกคือสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในทุกรูปทุกนามทุกคือสัจจะความจริงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติส่วนความสุขนั้นไม่ใช่ความจริงเป็นแต่เพียงสภาวะที่ความทุกข์ลดลงไปมากหรือน้อยโดยการหาเครื่องบรรเทาความทุกข์เป็นครั้งคราวไปนั่นเอง หากจะยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบกับทุกข์ทางกาย เช่น เราไม่ได้อาบน้ำร่างกายสกปรกก็เกิดความไม่สบายตัว ก็เป็นทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันเอง เพราะร่างกายนี้มีทุกข์อยู่ในตัว เป็นธรรมดาอยู่เช่นนั้น เมื่อมีเหตุปัจจัยความทุกข์นั้นก็จะปรากฏออกมาโดยลักษณะต่างๆ เมื่อเกิดทุกข์ขึ้น ก็อยากให้ทุกข์หมดไป ก็ไปหาเครื่องอาบน้ำอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ มาอาบน้ำชำระร่างกาย และเมื่อร่างกายสะอาดแล้ว ก็รู้สึกมีความสุข แท้ที่จริงแล้ว อาการของความสุขนั้นก็คือความทุกข์ที่ลดลงไป และรอการกลับมาเกิดใหม่ ตามเหตุปัจจัย เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายกลับมาสกปรกอีก ความทุกข์ก็กลับมาอีก เพราะทุกข์คือความจริง เป็นสัจธรรม ส่วนที่เรียกความสุขนั้น แท้ที่จริงก็คือความทุกข์ที่ลดลง โดยหาวิธีการบรรเทาทุกข์ไปเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ความทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ประกาศความจริงในวัฏสงสารนี้ แต่ความสุขนั้นไม่ใช่ความจริง พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ธรรมก็ด้วยเห็นทุกข์ จึงค้นพบวิธีดับทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์ก็เห็นสัจธรรม และมองทุกสิ่งให้เห็นเป็นอนัตตา คือความไม่มีตัวตน ไม่สามารถกำหนดบังคับได้ ไม่ได้ดังใจเราไปทุกอย่าง ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ถึงแม้ไม่ต้องการ เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมก็ต้องเป็นไปตามสัจธรรม ทุกสิ่งเป็นอนัตตา ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นแต่เพียงรูปนามที่สังขารปรุงแต่งขึ้นมาชั่วคราว เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับสลายไป ไม่ยึดติดในรูปว่าเป็นตัวเรา ไม่ยึดติดนามว่าเป็นของเรา เห็นทุกสิ่งเป็นของว่างเปล่า เห็นความไม่มีในสิ่งที่มีอยู่ ไม่มีสิ่งใดให้เข้าไปยึดมั่นถือมั่น วางจิตให้เป็นอุเบกขาธรรม ปล่อยวางกับทุกสิ่งอันเป็นที่มาของมายาสมุติ เข้าถึงวิมุตติธรรม คือความหลุดพ้น ยกจิตให้อยู่เหนือสุข เหนือทุกข์ เหนือโลก เห็นโลก แต่ไม่หวั่นไหว หมุนไปกับโลก เห็นทุกสรรพสิ่งเป็นสัจธรรม หลุดพ้นจากอวิชชา อาสวะทั้งหลายได้ ถึงซึ่งพระนิพพานดังนี้แล องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสสอนและเปรียบเทียบการปฏิบัติตามอริยมรรคเพื่อไปสู่พระนิพพาน เปรียบเสมือนท่อนไม้ที่ลอยไหลไปตามกระแสแห่งแม่น้ำไปเรื่อยๆ ธรรมดาแม่น้ำทุกสายย่อมไหลลงไปสู่มหาสมุทร ท่อนไม้ที่ไหลไปตามกระแสน้ำนั้น ถ้าไม่ไปติดอยู่กับฝั่งนอก ไม่ไปติดอยู่กับฝั่งใน ไม่ถูกมนุษย์ลากไปไว้ใช้ ไม่ถูกอมนุษย์ฉุดไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนดูดไว้ ไม่ผุเน่าเสียเองไม่ติดบนบกก็ย่อมไหลไปถึงมหาสมุทรฉันนั้น ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่มุ่งแสวงหาพระนิพพานนั้นก็เปรียบเสมือนท่อนไม้อันไหลไปตามกระแสน้ำนั้น ถ้าไม่ติดอยู่เหมือนท่อนไม้คือติดอยู่กับฝั่งในคือยึดติดหลงอยู่ในอายตนะภายในทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ติดอยู่กับฝั่งนอกคือยึดติดหลงไหลอยู่กับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสผัสสะและอารมณ์ใจ ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบกคือยึดติดในตัวตนว่าเป็นคนสำคัญหลงไหลในความมีความเป็นของตน ถูกมนุษย์ลากไว้ใช้คือคลุกคลีอยู่กับหมู่คณะทั้งหลายยินดีอยู่กับมนุษย์โลกเพลิดเพลินติดอยู่ในโลกที่มีความสุข ถูกอมนุษย์ฉุดเอาไว้คือปฏิบัติธรรมเพื่อหวังแค่มีฤทธิเดชเป็นเทวดานิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง ถูกเกลียวน้ำวนดูดไว้คือติดข้องอยู่ในกามคุณทั้งห้า ผุเน่าเสียเองคือเป็นผู้ไม่มีศีลมีจิตใจไม่บริสุทธิ์มีมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดไปจากสัจธรรมหลงในลาภที่เกิดขึ้นละทิ้งและเสื่อมศรัทธาต่อการปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายถ้าไม่ติดข้องกับสิ่งเหล่านี้ปฏิบัติตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนก็ย่อมถึงซึ่งพระนิพพานฉะนั้นแล สัพพทานังธัมมทานังชินาติ นิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังนิพพานังปรมังสุขังข้าพเจ้าครูบาน้อยญาณวิชัยบันทึกเป็นธรรมทานวันอาทิตย์แรม12ค่ำเดือน11วันที่16สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ณ ถ้ำเชตวันเมืองน่านสำเร็จปริปุณณะเวลาเที่ยงคืน49นาทีขอจงเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ให้เสียงโดยญาณธีโรภิกขุ